มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บุตรสาวโพสต์ขอรับบริจาคช่วยพ่อ เจ้าหน้าที่ตามไปเจอความจริงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยบุตรสาวได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ข่าวสารสระบุรี ระบุข้อความดังนี้นะคะ อยากจะขอรับข้าวสารอาหารแห้งให้กับพ่อ ที่อยู่พักอาศัย ไม่มีน้ำใช้ ต้องอาบน้ำคลอง ไฟฟ้าไม่มี อยากขอความเมตตาจากพี่น้องชาวสระบุรี หรือใครไม่สะดวกเอาข้าวไปให้ สามารถโอนให้คนละ 5 บาท 10 บาทก็ได้ค่ะ ขอไว้ซื้ออาหารข้าวสารให้พ่อหน่อยนะคะ ลำบากจริงๆ ที่พ่ออยู่ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้ แถมแกไม่มีงานจ้างที่ไหนเลยค่ะ พร้อมระบุเลขบัญชีของเธอเองค่ะ ต่อมานะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านรองนายกอบต.แล้วก็ฝ่ายปกครอง ได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังดังกล่าว เป็นเหมือนกับรีสอร์ทนะคะ ลักษณะทรงเผ่าอินเดียแดงค่ะ แต่ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว และได้พบกับนายสมชายอายุ 52 ปี อาศัยอยู่ที่บ้านคนเดียวค่ะ มีอาชีพก่อสร้างแล้วก็รับจ้างทั่วไป จึงได้สอบถามแล้วก็ให้อ่านข้อความที่หญิงสาวคนดังกล่าวได้โพสต์ ซึ่งนายสมชายได้บอกว่าหญิงคนดังกล่าวเป็นบุตรสาวของตน ทำงานอยู่ที่กทม.แต่ที่โพสต์ขอความช่วยเหลือเรื่องที่ตนอดอยากและไม่มีน้ำและไฟฟ้าใช้นั้นไม่เป็นความจริงค่ะ ตนไม่รู้เรื่องการกระทำของบุตรสาวเลยว่าทำไปเพื่ออะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ